ลงไป
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับ แล้วก็ลูกของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดารามหาเฮงไปเจอกันกับคุณไกรสอนแล้วก็ลูกเพชรเลยค่ะ
คุณไกรสอนและลูกเพชรเป็นคนรักและทายาทของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ราชนีเพลงลูกทุ่ง ซึ่งในช่วงการครบรอบการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงที่ผ่านมา ทำให้คุณไกรสอนเป็นคนมหาเฮง
ครบรอบ 28 ปีครับผมที่แม่พึ่งจากเราไปครับ
แน่นอนก็ต้องรู้สึก ผูกพันตลอดเวลาครับเพราะว่าเมื่อผมเห็นป๊าก็เหมือนเห็นคุณแม่อยู่ตลอดนะครับ
เกิดมาเนี่ย นับครั้งได้ เกี่ยวกับการถูกลอตเตอรี่นะเพราะไม่มีดวงทางนี้ แต่นั่นแหละมันก็มีประวัติอีกเหมือนกันทำไมถึงต้องเชื่อ เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดการปาฏิหาริย์สำหรับพุ่มพวงดวงจันทร์กับพ่อเอง พ่อได้อธิษฐานว่าปีนี้หนูมาช่วยพี่ทีเถอะ ทำอะไรก็ได้แสดงปาฏิหาริย์สัก อย่างหนึ่งเถอะให้รู้ว่าหนูเนี่ยอยู่กับพี่อยู่ข้างเราทุกคนได้โชคได้ลาภเพราะฉะนั้นเชื่อเหลือเกินว่าพุ่มพวงดวงจันทร์ตอบคำอธิษฐานของเพชร
ก็คือผมขอแม่พึ่งบอกว่าประชาชนเดือดร้อนครับ ผมก็เลยบอกคุณแม่ว่า อย่างน้อยให้เขาแบบพอที่จะลืมตาอ้าปากได้บ้างแม่พึ่งเป็นคนที่ชอบช่วยคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆ
เราทำบุญเมื่อมีโอกาส ไปวัดไปวาเมื่อมีโอกาสแต่ไม่ได้ถึงกับต้องงมงายไปตลอดเวลาหรือทำบุญตลอดเวลามันไม่ใช่อย่างนั้น จิตใจเราไม่คิดร้ายต่อใครหรือคิดในสิ่งที่ไม่ดีแค่นี้คิดว่าเราสองคนเนี่ย พอแล้ว บางทีการพูดเรื่องไสยศาสตร์ การพูดเรื่องสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันยากที่จะเชื่อได้นะครับแต่ถ้าบางคนเชื่อแล้วก็ได้ ขอแล้วก็รับก็มีคนถูกไปแต่ เตือนไว้ก่อนอย่าได้ งมงาย โชค มันจะเกิดจากสิ่งที่เรากระทำ นะครับถึงเวลามันจะมาหาเองครับผม
คอคนโคตรเฮง
คอคนโคตรเฮง
โอ้โห ถูกอย่างที่คุณไกรสอนว่าเลยนะคะคุณผู้ชม เชื่อได้ศรัทธาได้แต่เราต้องไม่งมงายนะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นจากการกระทำดีๆของเราเนี่ยแหละค่ะ เอาละค่ะ ไปติดตามสาวดวงเฮงกันต่อดีกว่า เธอคนนี้เนี่ยในช่วงเวลาปกติทำมาหากินเหมือนกับพวกเราทุกคนเนี่ยแหละค่ะ เธอเป็นสาวขายนมเปรี้ยว ก็ตระเวนไปขายตามที่ต่างๆ แต่ปรากฏว่าแม่นมเปรี้ยวอย่างเดียวเนี่ยเหมือนกับว่าสตุ้งสตางค์จะไม่พอก็เลยต้องมีอาชีพเสริม ไปขอเอาลอตเตอรี่จากพี่มาขายค่ะ แล้วตอนที่ขายเนี่ยมันมีอยู่เลขหนึ่งคุณผู้ชม ไม่มีใครซื้อสักทีก็งวดที่ออกเลข9เยอะๆนั่นแหละค่ะ แต่เธอมองเห็นว่านั่นเป็นเลขที่ดี เก็บเอาไว้เอง แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นเศรษฐีนีคนใหม่ ติดตามได้ในช่วงนี้ คนโคตรเฮงค่ะ
จากสาวทำงานรับจ้างขายนมเปรี้ยว หาเลี้ยงครอบครัว ที่พยายามทำงานอื่นๆเพิ่มกับชีวิตที่ลำบากเป็นหนี้มากมาย แต่วันนี้ดวงชะตาได้พลิกผันทำให้เธอกลายเป็นคนโคตรเฮงเป็นเศรษฐีนีถูกรางวัลที่1รับ6 ล้านบาท
ชื่อกัญญารัตน์ทิพย์มอนค่ะ ก็สู้ไปเรื่อยๆคือเอาทุกอย่างคือรับจ้างทุกอย่างบางทีก็ ไปรับจ้างทำนู่นทำนี่เขาอะไรก็ได้เพิ่มนิดๆหน่อยๆก็ยังดีโอ้ลำบากมาก ขนาดที่ว่าแบบฝนตกหนาวขนาดไหนมือก็ ต้องอะไรเงี้ยอย่างค่าเทอมลูกแล้วไม่พอจริงก็ต้องหาก็ สู้กันมาหลายปีเป็น10 กว่าปีแล้ว เพราะหากินคนเดียว ก็มี เงินกยศลูกแล้วก็นี่ทั่วไปเราจากจีนละตามบ้านยืมคนละ20,000 30,000อะไรเงี้ย เขาต้องคืนเขา ก็ของพี่สาวส่งมาให้เลยฝากวางขายเป็นวันเกิด วันที่9 เดือน 9เวลา 9 นาฬิกาก็เลยเห็นมันเลข9เยอะก็เลยเอาไว้เฉยๆค่ะดึงไว้ค่ะ ก็พอดี เอาขึ้นมาดูเลขมันแปลกๆเหมือนเลขเราจังอะไรอย่างเงี้ย เลยเอาขึ้นมาดูก็เลยถูกใบหนึ่ง ก็เลยดีใจว่ามีเงินใช้หนี้เขาแล้วอะไรร้องไห้ใหญ่มือสั่นหมดเลยค่ะมือสั่นทำไม่ถูกคือขนาดเขียนชื่อยังเขียนจะไม่ได้เขียนชื่อหลังลอตเตอรี่ค่ะ ตอนที่พี่จะถูก พี่พูดกับเจ้ากรรมนี้เขาบอกว่าคนถูกรางวัลที่หนึ่งจะมีเจ้ากรรมนายเวรที่ เราเคยช่วยเหลือเขาเมื่อชาติที่แล้วเขาจะมาช่วยเราอะไรเงี้ย แล้วคนนี้ เจ้ากรรมนายเวรเราอยู่ไหนทำไมไม่มาช่วยมั่งอยากถูกตังอะไรประมาณนั้น จมปากจมคอไป พี่ก็บอกเข้าใจว่ามันถูกได้ยังไงงงเหมือนกัน ก็ว่าจะใช้หนี้เขาเสร็จเราก็จะไปซื้อบ้านซื้อรถเพราะว่าเงินถ้ามันหมดอย่างน้อยเราก็เห็นเป็นของอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือก็ไว้เป็นทุนเราไว้การศึกษาลูก ก็ทำไปก็คิดดีทำดีอะไรอยู่มันก็มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเอง ถ้าเราไม่คิดร้ายกับใครเราคิดดีทำดีตลอดเนี้ย มันก็มีนู่นมีนี่เข้ามาในชีวิตที่ดีๆคอคนโคตรเฮงเยี่ยม
เนี่ยแหละค่ะ คนจริงค่ะ คุณผู้ชมแม้ว่าชีวิตจะพลิกผันถูกรางวัลที่1ไปแล้วนะคะ แต่ก็คงยังยืนยันว่าจะทำงานขายนมเปรี้ยว แล้วก็มีน้ำใจเผื่อแผ่แบบนี้ต่อไป ปรบมือให้เลยค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามทั้ง 12 ราศีหมอขวัญแม่นเวอร์และพิกัดมหาเฮงเป็นที่ไหนกันนะติดตามสักครู่ช่วงหน้าค่ะ
ถ้าผ่านตรงนี้ได้ เราก็จะเก่งขึ้นอีกขั้น ดื่ม Nestle Pure Life ที่พัฒนาไม่หยุดนิ่ง สู่เทคโนโลยีการกรองผ่านไมโครฟิลเตอร์ละเอียด 0.2 ไมครอน เพื่อทุกหยดสะอาดใส เป็กมั่นใจ น้ำดื่ม Nestle Pure Life เท่านั้น
ผิวเราอาจแห้งไม่เท่ากัน แต่จะแห้งแบบไหน นีเวียก็มีสูตรที่ใช่ ช่วยล็อกความชุ่มชื้นยาวนาน 24 ชั่วโมง พิเศษลดสูงสุด 35% ถึง 3 มกราคม 2564
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเสร็จใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
ปักแล้วฉีด ปักแล้วฉีด ซูมิโซยาหมดปัญหาเรื่องหญ้าในไร่มันสำปะหลัง ผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น อัตราต่ำ 20 กรัมต่อไร่ สินค้าคุณภาพของบริษัท TJC เคมีจำกัดตราพระอาทิตย์
กันยาถึงธันวา 63 สำนักงานกสทช จะทำการปรับปรุงสัญญาณดิจิตอลทีวีทั่วไทย แต่ละพื้นที่จะมีช่วงเวลารับสัญญาณไม่ได้ชั่วคราว คลิกที่นี่เพื่อข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดต่อ 0 2070 0700
ติ๊กชีโร่ควงเก้าเกริกพล เปิดใจฝ่าดราม่า พบกันสดๆ 4 โมงเย็นใน Z Story ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
เฟอร์นิเจอร์เมกะเซลลดสถานสะเทือน มาให้ได้ คว้าให้ได้ ลดเต็มพิกัด เฟอร์นิเจอร์เมกะเซล 2-11 ตุลาคมนี้ที่ฮ100ไบเทคบางนา
บีเงนวันพุชนวัตกรรมเปลี่ยนสีผมจากญี่ปุ่น ย้อมง่ายในขั้นตอนเดียว เพียงแค่กดลงบนแปรงแล้วหวีให้ทั่ว ใช้ไม่หมดเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไป มี 10 เฉดสีสวยให้เลือก พร้อม 3 เฉดสีสำหรับผู้ชาย สะดวกง่ายวันพุชยอดขายอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
ดาลี่เปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนะ มั่นใจกับดาลี่ Double Action สกัดจากมิ้นท์140 กรัม ได้มิ้นท์เข้มข้น ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ให้ปาก double หอม หอมตลบต้องดาลี่
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอยโกลซีรีส์ชาเขียวมัทฉะ extra choco คอลลาเจนไฟเบอร์ high แคลเซียมผสมโสมสกัด อร่อยอะใหม่แลคตาซอยโกลซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่อง
กลับเข้าสู่คอคนโคตรเฮงค่ะคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ1 ตุลาคมเนี่ยเดี๋ยวจะต้องถามหมอขวัญแม่นเวอร์กันหน่อยว่าราศีใดบ้างที่จะขึ้นแท่นคนดวงเฮงติดตามได้เลยค่ะ
ราศีมังกรนะครับช่วงนี้ดาวเสาร์ทำผลกับดวงชะตานะครับทำให้การเงินของชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างติดขัดนะครับอาจารย์หมอขวัญแนะนำนะครับให้คุณล้างเท้าพ่อแม่ของคุณนะครับ จะส่งผลและเป็นการสลัดและก็สลายเคราะห์ที่เกิดขึ้นได้ทันทีครับราศีกุมนะครับช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าราศีกุมเนี่ยเนื้อหอมมากจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักดีหมดเลยครับเพราะว่าในช่วงนี้ดาวศุกร์ทำผลกับดวงชะตาส่งผลให้ชาวราศีกุมเนี่ยจะมีกัลยาณมิตรดีๆนะครับส่งเสริมดวงชะตาให้ชาวราศีกุมเนี่ยไปพบความร่ำรวยได้เลยครับราศีมีนนะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะฟ้าเปิดของชาวราศีมีนจังหวะนี้ดาวพฤหัสบดีทำผลกับดวงชะตาส่งเสริมให้ชาวราศีมีนไม่ว่าจะติดต่อค้าขายเจรจาหรือไปดีลงานใดๆก็ตามได้ผลเกินคาดเลยราศีเมษช่วงนี้หลังจากที่ราหูท่านย้ายแล้ว ชาวราศีเมษอย่าตกใจอย่ากังวล สามารถที่จะสลายเคราะห์ได้ด้วยการทำบุญทำบุญด้วยอะไรทำบุญด้วยการปล่อยปลานะครับช่วงนี้มีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบฟุกๆอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ ชาวราศีพฤษภนะครับ ในจังหวะนี้ที่ราหูทับกับทำผลบวกนะครับไม่ได้ทำผลลบหรือทำผลร้ายแต่เราต้องกราบหรือทำการสักการะองค์พระราหูนะครับจะส่งเสริมให้เราเนี่ยมีดวงชะตาที่ดีขึ้นอย่างฉับพลันครับ ราศีเมถุนนะครับ ฟ้าเปิดเป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับให้ไปไหว้เทพเจ้ากวนอูนะครับที่คลองสานจะส่งเสริมให้เงินเข้ามาเร็วขึ้นครับราศีกรกฎนะครับ จังหวะนี้ถึงแม้ว่าราหูจะย้ายนะครับแต่ในจังหวะนี้ชาวราศีกรกฎ จะมีเกณฑ์ดำเนินงานดีขึ้นกว่าเดิมช่วงนี้ลงทุนได้เลยนะครับเพิ่มได้เลย ส่วนเรื่องของความรักนะครับมีเกณฑ์เนื้อหอมนะ มีเกณฑ์พบรักครั้งใหม่ ราศีสิงห์ต้องบอกเลยว่าราศีสิงห์ช่วงนี้มีความโชคดีเกิดขึ้นเป็นราศีที่ดวงเฮงนะครับเป็นราศีที่มีการต่อขยายการลงทุนใหม่ๆส่วนใครที่เล่นหุ้นอยู่นะครับเทรดหุ้นแล้วได้รับเงินปันผลอย่างมหาศาลเลยครับราศีกันขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันนะครับช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ เป็นราศีที่ดวงเฮงคนที่เป็นตำรวจทหารเป็นข้าราชการมีเกณฑ์เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับราศีตุล ราศีตุลเป็นราศีดวงเฮงเหมือนกันครับ เฮงค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าคุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟ จะช่วยส่งเสริมและเป็นการสลายเคราะห์ให้เคราะห์จะหายมาลายสิ้นไปเมื่อทำตามหมอขวัญแล้วคุณจะรวยขึ้นมาอย่างฉับพลันนะครับราศีพิจิกนะครับ หลังจากที่องค์พระราหูท่านย้ายแล้วเนี่ย ชาวราศีพิจิกก็จะลืมตาอ้าปากได้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินฟุกๆจากผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ได้รับมรดกทรัพย์สินเงินทอง และมีเกณฑ์ออกรถยนต์คันใหม่ส่วนในเรื่องของความรักนะครับมีเกณฑ์จะแต่งงานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับราศีธนู ราศีธนูถึงแม้ว่า ในเรื่องของพระราหูที่ย้าย แต่ส่งผลบวก ส่งผลในด้านดี ให้คุณไปกราบสักการะเทพเจ้าเฮ่งเจียที่ซอยสวนผัก 19 องค์ ใต้เสี่ยฮุกโจ้จะส่งเสริมโชคลาภส่งเสริมพลังบวกให้กับชาวราศีธนูอาจารย์ก็ขออวยพรให้ใครที่ทำบุญเยอะๆมีดวงเฮงเป็นคนโคตรเฮงนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปต่อกับความเฮงที่พิกัดแห่งนี้ค่ะศาลแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง
ศาลพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดภาษีกรุงเทพมหานครสร้างเป็นอนุสรณ์แด่ราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ โดยมีการทำหุ่นแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ไปตั้งไว้พร้อมกับอัฐิที่ทางครอบครัวนำมาตั้งให้เหล่าแฟนเพลงที่รักและประชาชนได้กราบไหว้
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ของวัดภาษีนี้นะครับก็มีมาตั้งแต่ปี 2551 ก็จะมีคนกราบสักการะนะครับหรือไหว้คุณพุ่มพวงนั้นเพื่อมาขอในเรื่องของให้โชคลาภในการสักการะขอพร คุณพุ่มพวงจะงดจุดธูปนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะให้มาพนมมือไหว้อธิษฐานขอพรกับคุณพุ่มพวงก็ไม่มีอะไรมากนะครับโดยการอธิษฐานตั้งจิตขอเหมือนเราพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละครับนะครับส่วนเรื่องการบนบานศาลกล่าวนะครับก็จะเป็นรองเท้าสีแดงแล้วของไหว้ก็คือดอกกุหลาบสีแดงนะครับก็ขอพรท่านนะครับอยากให้บอกว่าเราต้องการปัจจัยนั้นไปดูแลครอบครัว
และนี่ก็คือความศักดิ์สิทธิ์ของศาลแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งใครอยากลองไปขอโชคลาภก็ไปกันที่พิกัดมหาเฮงแห่งนี้ได้ที่วัดภาษีเอกมัย 23 เขตวัฒนา กรุงเทพมหานครขอให้เฮงเฮงรวยรวยเป็นขอคนโคตรเฮงกันทุกคนนะครับ
อ้าวดูจากเวลาแล้วแหมทำไมความเฮงสี่รูปแบบของเราหมดไวจังเลยเพราะว่าตอนนี้คุณเบ้นคุณกวางมารออยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค
เป็นยังไงกันบ้างคะทั้งสอ่
สวัสดีครับ
ะ
งท่านงวดนี้ไปขอพรที่ไหนกันมาบ้างคะ
อืม
ก็ไปวัดนะวันหยุด
ไปไหม ไปใช่ไหมไปขอพรใช่ไหม
อืม ใช่ขอโชคขอลาภด้วย
ผมยังไม่ได้ขอเลยอะว่าจะรอขอกับเจ้าแม่รูปหนึ่ง เจ้าแม่กรุ้งกริ้ง
<laughs> เอ
<laughs> เออ
อมีไหมคะมีไหมคะ
เออมีไหมฮะแล้วไปมาเปล่าครับ
ขอมาหลายที่เหมือนกันค่ะ และเดี๋ยวจะมารอดูนะคะ ว่าตอนที่ประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล จะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่กับเขาบ้างหรือเปล่านะคะ
อื้อฮือ
คุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราส่งหน้าที่ต่อให้กับคุณเบนซ์คุณกวางก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ ถ้าใครที่อยากติดตามความเฮงแบบนี้มาเจอกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกวันศุกร์เวลา 14:50 น.หรือว่าจะเป็นทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 ของทุกเดือนในการออกผล